นี่คืออุสมัน Dembele Ultimate Team of the Season สองพันยี่สิบห้า นะครับผมและวันนี้ทุกประตูที่เขาทำได้ เราจะซื้อนักเตะเข้าทีม หนึ่งพัน ล้าน เอฟ ซี Coin ซึ่งเขามีเวลาทั้งหมด สาม นัดนะ เพื่อสร้างทีมให้ดีที่สุดนะ เพื่อที่จะไปตัดสินใน Final Match นัดสุดท้ายนะครับผม ซึ่งถ้านัดสุดท้ายทีมของอุสมัน Dembele ไม่สามารถชนะคู่แข่งได้ วาซาบิคำโต ไม่เอาคำโตดีกว่า ปาดใส่ใส่หนึ่งนิ้วหนึ่งข้อ แล้วกินตามจำนวนประตูที่โดนยิงครับผม CookieLand Shop รับเติมเกม เอฟ ซี Mobile เติมง่าย เติมไว ใส่ใจทุก ไอ ดี การันตีความปลอดภัย เพราะร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แถมยังมีเกมหลากหลายให้เลือกเติม อย่าลืมนะครับ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop และนี่คือค่าพลังของอุสมัน Dembele Ultimate Team of the Season สองพันยี่สิบห้า ครับ ว่าที่บัลลงดอร์ด้วย ความเร็ว หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ยิง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ส่ง หนึ่งร้อยสามสิบสอง เลี้ยง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า สภาพร่างกาย หนึ่งร้อยหก skill move ห้า ดาว weak foot ห้า พลังแฝงการยิงไม่มีเป็นกองหน้าตัวแบบว่าสายพลิ้ว ซึ่ง สาม เกมแรกเนี่ย เราจะเล่นแบบ unrank นะอ่าเพื่อให้ Dembele ได้โชว์ศักยภาพที่แท้จริงของเขา เพราะถ้าเล่น rank ตั้งแต่เกมแรกเลย ก็ดูสภาพทีมกูก่อนนะ เออมึงไม่ได้เห็นอะ Dembele อะมึงจะเห็นแต่เขาแบบถล่มประตูนะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็จะเล่น unrank สามนัดนะ และนัดสุดท้าย the final match เนี่ย last boss เนี่ย เราจะกด rank เลย นัดแรกครับผม คู่แข่ง สี่ ห้า หนึ่ง นะ ดอนนารุมะบลองวีดิตว่ะ เม็ดส้มเทนเต็มเต็ม <laughs> ไหวปะไหวว่า Dembele เทนสามสิบคนเดียว มาโอกาสแรก Dembele ครับ ไหลก่อน เฮ้ย เฮ้ย เชี่ย เชี่ย เชี่ยเอ้ย เฮ้ย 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 กูไม่ตกใจ Dembele อะเอากูตกใจไอ้การ์ดทองแดงอะแม่งยิงได้ไงวะ <laughs> ขออีกสักลูกหนึ่งไป ขออีกสักลูกหนึ่งไปสวย อุ๊ย ฟีฟ้าหาย สับ เลเชงหนีอ้าวละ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 เฮ้ย power shot โซ่โอ้โหเกือบมาครับ ลูกสอง คนที่สองเฮ้ย เฮ้ย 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 คอนเต้โอ้โหอะไรอะเฮ้ย มึงซ้ายห้าขวาห้านะเว้ย come on come on ขอบอลหน่อย ลูกพี่โยนครับ โอ้ย เออ มันควรเข้าเว้ยลูก dembele ลูกสองให้แม่งควรเข้าเว้ยอานาย ชิโนล่า เออ คือโดนยิงไม่เป็นไรเว้ยแต่ว่าเราเราต้องการเนี่ยขมอนเราต้องการอีกลูกนึงอ่ะ เขาก็แบบ เออก็เน้นเลยอ่ะก็คือแบบเน้นๆเลยอ่ะคือต่อบอลมาก็คือกะจะเอากะจะยิงเลยอ่ะโอเคเฮ้ยทดหนึ่งทดหนึ่ง ทดหนึ่งคอมอน โอเค คู่แข่งเอาประตูออกมาวะ ได้สองคนครับ ได้สองคนครับ dembele โอ้โหแม่งทะลุ มันต้องยิงขวาว่ะ dembele ขวามา เออแต่ซ้ายไม่มาเสียดายลูกนั้นมากครับโอ้โหแต่ว่าโอเคนัดแรกได้ สองนะคือถ้าถ้าพูดกันตามตรงอ่ะถ้าพูดกันตามตรงอ่ะทีมแบบเนี้ยยิงได้สองลูกอ่ะ ไม่แย่นะเว้ย dembele อ่ะเสียดายแค่ลูกจังหวะแบบยิงซ้ายลูกนั้นนะจริงๆมันควรจะเข้าเราควรได้สามแต่ไม่เป็นไรครับรอบนี้ เราได้ สองตำแหน่งนะคนดูตำแหน่งละพัน เอ็ม ผมขอเสริมเป็นกองกลางสองคนแล้วกัน ซี เอ็ม สองคน คนละพัน เอ็ม และนี่คือสองกองกลางที่อุสมัน dembele เลือกเข้าทีมนะครับผมนัดที่สอง สี่ สอง สี่ร้อยสิบนะ น่าจะสวนกันมันครับ นี่ฮะ เสริมมาติอุสกับกุลลิตมานะหนึ่งลูกหนึ่งตำแหน่ง หนึ่งพัน เอ็ม เช่นเคย โอเคเดม ทำชิ่ง ไปโอ้โหทองแดงจ่ายไม่ดี กุลลิตครับ มาเตอุสครับ ตรงกลางครับอือหือได้อยู่ มาเตอุส อือ yes หนึ่งศูนย์ หนึ่งตำแหน่ง อุสมัน dembele โอ้เสริมกลางมาแล้วแบบดูแน่นขึ้นนะทีมเรา เฮ้ย เฮ้ย Come on เอาเรื่องสองเมล็ดครับผมสองเมล็ดก็สองตำแหน่งตำแหน่งละพัน เอ็ม จัดไปและนี่คือริมเส้นซ้ายขวาที่อุสมัน dembele เลือกนะพูดเล่นนะก็คือผมกับคนดูใน stream เนี่ยเลือก ว้าว คือถ้าเทียบกับเอ่อ First Look ของอุสมัน dembele ทีมเนี่ยบอกเลยว่าพัฒนามาได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นการดึงกองกลางอย่างกุลิตมาเตอุสนะแล้วก็เซ็นสัญญาแอนโทนีกับโจโคเข้าทีมเนี่ยบอกเลยว่านัดที่สามซึ่งจะเป็นนัดสุดท้ายในการยิงสร้างทีมแล้วด้วยเนี่ยนะยิงกระจุยกระจายแน่นอนนะครับผม สี่ สาม สาม Attack เฟอร์นันโด ตอเรส again ว่ะ มาครับขอแบบสักสามลูกไปอยากเสริมกองหลังกับประตู เดเบเล่ สับ แล้ว power shot อุ้ย เดม นับป่ะ นับดิมันต้องนับอยู่แล้วเพราะเป็นคนที่อุสมัน dembele เขาเรียกว่าเลือกให้เข้าทีมอะครับ เพราะฉะนั้นเราจะทำทีมมาทำไมถ้าไม่ให้คนอื่นยิงด้วย หนึ่งลูก แอนโทนีเดอะหมุนเอาให้ครับ ทำชิง โบเฮ้ย เฮ้ย เอ้ยอุ้ยอุ้ยเรียกเขาโก เรียกเขาโกครับผม <laughs> อุสมัน dembele เลี้ยงเข้าโก สองศูนย์ อีกสองตำแหน่ง Come on baby โจโคเลนเชงหนีอ้าวโจโคไม่ผ่านเอ้าโจโคดักได้ นี่ไงเลนเชงก่อนอือหือกุลียังได้ ไหลต่อมา อือ อือ อุสมัน dembele again Come on สองลูกสามแล้วนะแต่ dembele ซัดไปสอง โอ้โหจังหวะนี้ตามสเต็ปครับเลนเชงแล้วแก้ตัวเท้าซ้ายที่ยิงไม่เข้าในนัดแรกได้ในนัดที่สอง นะ เอาได้แล้วโอ้โหคู่แข่งเหมือนจะไปเลยว่ะ โอ้คู่แข่งเหมือนจะไปเลยครับ เรียบร้อยนี่ขนาดยังไม่ได้เสริมหลังเลยเนี่ย <laughs> โอเค ซึ่ง นั่นแหละนะคู่แข่งออกเองนะเราก็จะนับเหมือนเดิมนะทุกลูกที่ dembele ยิงต่อจากนี้ ลูกสี่ไปดิ ฟิฟ้าปั่น ลูกห้าครับ ลูกห้าครับผม ขาดอีกลูกเดียวแคแรคเกอร์ เอาบอลมา เฮ้ย อีกลูกเดียว <laughs> จะโดนบอลยิง <laughs> อีกลูกเดียว Come on อย่าเพิ่งหมดเวลา อย่าเพิ่งหมดอย่าเพิ่งหมด อย่าเพิ่งหมด อย่าเพิ่งหมด Yes <laughs> หกลูกครับนัดนี้ อุสมัน dembele ยิงไปห้า โอ้โหจังหวะวิ่งชี้นะไม่ได้สั่งวิ่งนะ และเข้ามายิงด้วยซ้าย เอาเรื่องแล้วก็จบลงที่หกประตูต่อศูนย์ครับผมได้ครบทีมในตำแหน่งละ หนึ่งพัน เอ็ม นะฮะและนี่ก็คือนักเตะที่อุสมัน dembele เลือกเข้าทีม อุสมัน dembele ที่เอ่อเป็นร่างทรงอะไรประมาณนั้นนะ <laughs> เพราะว่าเราก็เลือกเลือกกันเองนะ ซี ดี เอ็ม กองเต้คู่เซนเตอร์แบ็กอีบายเยสแอนเนสตา แอล บี เตโอเอนองเดสผู้รักษาประตูติโบกูตัวแล้วก็ อาร์ บี คาบาคาวนะในงบ หนึ่งพัน เอ็ม นะฮะเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย อุสมัน dembele ควักตังในกระเป๋าตัวเองสร้างทีมนี้ขึ้นมาเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้าน เอฟ ซี Coin นะครับผมนะ train ได้ประมาณนี้เพราะอะไร train หมด แอล บี อาร์ บี ไม่ต้อง train นะครับผม กับนัดสุดท้ายที่จะเป็นศึกตัดสิน The Last Boss The Final Match ของเรา ว่า ผมจะได้กินวาซาบิหรือไม่นะฮะ ได้กินแน่นอนนะถ้าไม่สามารถเอาชนะคู่แข่งได้นะครับผมนี่ครับ สี่ สาม สาม Holding อุสมัน dembele ทีม และคู่แข่ง สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง แนโร่ครับฟอร์ลันกักโป รูนี่เฮ้ย เอาเรื่องเลยเนี่ย train เต็มเต็ม นึกว่าจะมาแบบกระหล่วงปวก กองเต้ครับคึงบอลก่อนโอเค นัดนี้เราจะเล่นแบบใจเย็นๆเพราะถ้าเราแพ้เรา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 อ๋อดักบอลโคตรเก่ง อีบาเยส โอ้ อุ้ยแข็ง โอ้โห โอ้ โอ้โหฟาวเฉยแอนโทนีโอ้ยเราได้ฟาว เฮ้ยโอ้ ฮะ <laughs> เนสตา เนสตาหนึ่งศูนย์ เนสตาหนึ่งศูนย์ come on baby come on baby สวย โอเคครับที่เหลือเกมรับ แน่นๆไว้ โอเค อุ๊ย อีบายเยส อีบายเยส come on อูหลังโคตรแน่นอะ ทำชิง ทำชิง ขวาสุด สายสุดมีวิ่ง Fake shot สั้นๆ ใบนี้ กุลิตได้เอา Dembele จะตวัดปัดยิงซะหน่อย <laughs> จะตวัดปัดยิงครับไม่ได้ครับ โอ้โหหนึ่งศูนย์นะครึ่งแรกครับ come on Dembele ไป Dembele ไป ไหล Dembele โคตรสวย ฟีฟ้ามาโอ้โหจานจุดท้อมาเอาได้อยู่ โอ้โห ยัง ยังไม่มา อาจะเอาอีกจะเอาอีก <laughs> จะเอาอีกเฉยเฮ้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 ยเอาตอกเสร็จกองเต้อุ้ย อ๋อหนึ่งคำ หนึ่งคำแต่ว่ายังมีเวลาครับ อีกประตูเดียว อ่า สุดท้ายเป็นแอนโทนีแบกว่ะเฮ้ย สุดท้ายเป็นแอนโทนีแบกก็มาดิ Come on กูปั้น Dembele ตั้งนานนี่ มันต้องแอนโทนี สวย มา เอาไอ้เหี้ยคู่แข่งหาย เอา เอาไอ้เหี้ยโป เอาไอ้เหี้ยลงหนเอา เนต้ามองคืนเอา เอาไอ้เหี้ยมูลเลอร์หาย อะไรอ่ะออกมาละ โอเค yes สองหนึ่งครับผม วาซาบิ ไม่ได้กินนะฮะ แสดงว่า Dembele คัดตัวมาโคตรโหดเลยนะแล้วก็ใครยังไม่ได้ดูเปิดแพ็คตามล่าโรนัลโดหรือเมสซี่ กดคลิปด้านบนหัวไปดูต่อได้เลยนะครับผม โคตรมัน